สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับ สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องครับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบหกพี่น้อง นะครับ ก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องก็คงสิทราบผลกันดีแล้วเนาะว่า แนวทางพ่อใจดี เป็นแนวใดของปูเป็นจังใดพี่น้องคงสิทราบกันดีแล้วเนาะ นะครับ พี่น้องครับแนวทางเนาะของพ่อใจดีต่อไปนี่ก็มีแค่สองสำนักพี่น้อง นะครับเนาะ เพราะว่าแนวทางของปูเพิ่นกะ บ่มา บ่ส่งแนวทางให้แล้วพี่น้องนะครับเนาะ เหลือสองสำนักที่สิอยู่กับพี่กับน้อง ก็แล้วแต่พี่แต่น้องสิเห็นใจ นะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณา นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็บ่แม่นเทวดาเนาะ พ่อใจดีก็บ่ได้รู้เห็นซองสอดปานนั้น พี่น้อง เป็นแค่สูตรเป็นแค่แนวทางคำนวณพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่า แนวทางคำนวณพี่น้อง ออกมาถูกต้องจังค่อยว่าแม่นพี่น้อง ถ้าออกมาบ่ถูกต้องก็คือว่าผิดพลาดพี่น้องนะครับเนาะต้องเห็นใจ นะครับเนาะ นะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วสิถูกเลือดบ่แม่นเด้พี่น้อง เฮ็ดแล้วเข้าโลดบ่แม่นต้องไปรอลุ้นอีกพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจตามนี้นะครับเนาะ นะครับเพราะว่าแนวทาง ของพ่อใจดีนะครับ มีครูบาอาจารย์ สอนพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าสิ คิดเอาตัวใดก็คิดเอาตัวนั้นบ่แม่นพี่น้องคิดตัวใดสิลงตัวใดตัวนั้นบ่แม่นพี่น้อง นะครับเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักหมื่นหลักแสน มารวบรวมกันคือเก่าพี่น้องบวกลบคูณหารก็คือเก่านะครับ เหลือสองสำนักพี่น้อง เหลือสองสำนักวัดใจสามคู่พี่น้อง นะครับสามคู่เท่านั้น เลขวิ่งสองตัวพี่น้องนะครับเลขวิ่งสองตัว แต่ให้เหลือตัวเดียวฟันธงไปเลย เขาคือเขารุดคือรุดพี่น้องเอาง่ายๆจะจะ เอาง่ายๆเลยพี่น้องนะครับ เหลือแค่สามคู่เท่านั้นแต่เลขวิ่งให้ สองตัวบนล่างพี่น้องแต่พ่อใจดี สิให้แค่สามหางเลขวิ่งตัวเดียว แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณา ชอบก็จัดพี่น้องขัดก็พันนะครับวันที่สิบเก้าวันจันทร์ที่สิบเก้าพี่น้อง วัน ที่ สิบเก้า นะครับ พค สองห้า หกแปด พี่น้องพคสองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนาเด้อ มีสองอาจารย์พี่น้องลาวพัฒนา มีพ่อใจดีกับเจ๊อ้อย นะครับ ตัวฟันตัวใดพี่น้อง นะครับเดี๋ยวบอกครับออกมาคนละชุดกับเจ๊อ้อยมาวัดความแม่นกัน กับเจ๊อ้อยเดี๋ยวสีลงให้มืออื่นพี่น้อง มือนี้เอาชุดเต็มไปสักก้อนพี่น้องสามหางสามคู่ให้พี่น้องพิจารณาเอา สามคู่สามหาง เท่านั้นพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีแล้วแต่พี่น้องสิเห็นใจ นะครับแล้วแต่พี่แต่น้อง นะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องมัน นะครับ วิ่งบนล่าง นะครับวิ่งบนล่าง พ่อใจดีให้สองตัวแต่ฟันธงตัวเดียวมืออื่นพี่น้อง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะพ่อใจดีให้ หก หกกับแปดพี่น้อง หกกับแปดนะครับอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่พิจารณา นะครับ มากก็คือจัด คัดก็คือผ่านพี่น้องนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดมืออื่นพ่อใจดีสิฟันให้ ตัววิ่งตัวเดียวพี่น้องนะครับตัววิ่งตัวเดียวฟันคู่เดียวให้พี่น้องนะครับ กับเจอ้อยนะครับรอรุ่นรอเบิงรอพิจารณากัน นะครับว่าเพิ่นสิฟันให้ตัวใดจับคู่ให้ตัวใดพี่น้องนะครับ มื้อนี้สิจับคู่ให้สามคู่สามหางเท่านั้นไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีหก นะครับสำหรับแนวทางพ่อใจดีงวดนี้นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเลยนะครับว่า ชอบหรือบ่ชอบนะครับถือใจหรือบ่ถือใจนะครับ พี่น้องครับ มา จับคู่กัน นะครับจับคู่ นะครับ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หกพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้อง นะครับมีแค่นี้ นะครับอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ มีสามตัวแค่นี้พี่น้องจะทุกงวดไป พี่น้องจะทุกงวดไป นะครับ นี่คือของพ่อใจดีเด้อ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างหกกับแปดพี่น้อง ฟันธงไปที่แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกพี่น้อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนางวดนี้มีสองสำนักแค่นั้นพี่น้องปูโบอยู่กับเฮาเลยเด้อ พี่น้องนะอ่ะผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยสุขทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ